ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ห้องเรียนดิจิทัลค่ะ วันนี้ครูสุภพรไม่ได้มาคนเดียว แต่มาพร้อมกับนักศึกษาชายรุ่นใหม่ไฟแรง อย่างน้องสำลีกับแผนกช่างยนต์ค่ะ
สวัสดีครับ ครูสุภพร และสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ
สวัสดีค่ะสำลี วันนี้ครูอยากชวนเราคุยเรื่องสำคัญมากเลยนะ คือเรื่องการเป็นพลเมืองดิจิทัล ฟังดูเป็นวิชาการไปหน่อยหรือเปล่า
ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันครับครู คำนี้มันคืออะไรเหรอครับ มันแค่คนใช้โซเชียลเป็นหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะสำลี หลายคนก็คิดแบบนั้น แต่จริง ๆ แล้วการเป็นพลเมืองดิจิทัล มันไม่ใช่แค่เรื่องวิธีการใช้เทคโนโลยีเหมือนที่เราเรียนขับรถยนต์เท่านั้นนะ มันคือเรื่องของความรับผิดชอบ และมารยาทตอนที่เราออกไปใช้รถใช้ถนนตั้งหาก มันคือการที่เราใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย มีความรับผิดชอบ และเคารพผู้อื่นในสังคมออนไลน์ด้วย
โห แสดงว่ามันลึกกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะครับ แล้วแบบนี้การจะเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดี ต้องมีทักษะอะไรบ้างครับครู
ครูว่ามีอยู่ 4 ทักษะหลักๆ ที่สำคัญมากในยุคนี้เลยนะสำลี อย่างแรกเลยคือ ทักษะการคิดวิเคราะห์ ตัวอย่างง่ายๆ ก็เรื่องข่าวปลอมนี่แหละ สมมุติเราเห็นข่าวในกลุ่มไลน์เพื่อนที่บอกว่ามีคนถูกรางวัลใหญ่ แล้วเขาจะแจกเงิน แต่ให้เรากดลิงก์ก่อน เราควรจะเชื่อเลยไหม
ไม่น่าเชื่อครับครู ต้องเช็คก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ต้องคิดก่อนคลิกเสมอ และดูว่าข้อมูลนั้นมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า ทักษะนี้จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อ และไม่เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ข้อมูลผิดๆด้วยนะ
เข้าใจครับครู ทักษะที่ 2 คือการจัดการร่องรอยดิจิทัล หรือที่เรียกว่า Digital Footprint
จำไว้เสมอว่าทุกสิ่งที่เราทำในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ การกดไลค์ หรือแม้แต่การคอมเมนต์อะไรบางอย่าง มันเหมือนเราทิ้งรอยเท้าไว้บนผืนทราย ซึ่งมันจะยังคงอยู่และอาจส่งผลต่ออนาคตของเราได้
โอ้ จริงด้วยครับครู บางทีโพสต์อะไรไปก็ลืมไปแล้ว
ใช่เลย แล้วก็มีทักษะที่ 3 การจัดการข้อมูลส่วนตัว อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะยุคที่มิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบ เราต้องระวังการให้ข้อมูลส่วนตัวในที่สาธารณะ ควรตั้งรหัสผ่านที่ซับซ้อนและแตกต่างกันในแต่ละบัญชี และถ้ามีใครมาขอข้อมูลส่วนตัวทางแชท อ้างเป็นเพื่อนหรือคนรู้จัก ก็ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อน อย่าเพิ่งรีบโอนเงินไปนะ
อันนี้ผมเจอมาบ่อยเลยครับครู
และทักษะสุดท้ายที่ครูอยากฝากไว้ คือการมีจริยธรรมบนโลกออนไลน์ หรือ Digital Empathy มันคือการมีน้ำใจและปฏิบัติต่อผู้อื่นในโลกออนไลน์ เหมือนที่เราอยากให้เขาปฏิบัติต่อเรา ถ้าเราเห็นใครถูกกลั่นแกล้งออนไลน์ ก็อย่าเพิกเฉย แต่ควรช่วยกันปกป้องหรือรายงานพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เพราะสังคมออนไลน์จะน่าอยู่ได้ ต้องเริ่มจากพลเมืองทุกคนช่วยกันสร้างค่ะ
วันนี้ผมได้ความรู้เยอะเลยครับครู จากที่คิดว่าแค่ใช้แอปได้ ก็ต้องคิดใหม่เลย ต้องใช้ให้เป็นและใช้ให้ดีด้วย ขอบคุณครูมากๆนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะสำลี การเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดี คือทักษะที่ต้องฝึกฝนไปตลอดชีวิตนะคะ ถ้าเราช่วยกันคิด ช่วยกันทำ สังคมออนไลน์ของเราก็จะปลอดภัยและสร้างสรรค์มากขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้ครูสุภาพรและน้องสำลีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ